สวัสดีค่ะ Rainnie Gypsy Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กันในหัวข้ออะไร คือพรสวรรค์ในตัวคุณนะคะ วันนี้เราก็มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ กองหมายเลขหนึ่ง กองหมายเลขสอง และกองหมายเลขสามค่ะ เลือกไพ่กองที่เราชอบที่สุดหรือกองที่ดึงดูดเรามากที่สุด แล้วเราไปฟังคำทำนายพร้อมกันเลยค่ะว่าอะไรคือพรสวรรค์ในตัวคุณนะคะ ไปฟังกันเลย สวัสดีค่ะ Rainnie Gypsy Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งกองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอะไรคือพรสวรรค์ในตัวคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคำทำนายนี้ หวังว่าคลิปคำทำนายนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ที่สำคัญเลยขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้จะบอกว่าอะไรคือพรสวรรค์ในตัวคุณนะคะ การ ขอชี้แจงก่อนนะคะว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเนี่ยเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิต ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลย ยินดีรับฟังทุกความเห็นนะคะ อีกอย่างคลิปของเราเป็น timeless จะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ พลังงานไพ่จะมีอิทธิพล หนึ่งถึงสาม เดือนนับจากวันที่เข้ามาดูได้เลยค่ะ เอาละเรามาดูกันก่อนว่าคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้เป็นชาวลัคนาราศีไหนกันบ้าง และมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในช่วงนี้นะคะ ใบแรกเลยค่ะ เด็ก ถือถ้วยค่ะทุกคน Page of Cups สี่ถ้วยค่ะ สิบดาบค่ะ ไม่ใช่สิบดาบ สิบคทาค่ะทุกคนขออภัย ในสายตา หกถ้วยค่ะทุกคน ใบต่อไป คิงถือดาบค่ะทุกคน หกเหรียญค่ะ The Chariot นะคะ The Tower ค่ะ หนึ่งคาถาค่ะทุกคน และใบสุดท้ายสี่ดาบนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎมีนพิจิกนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็มีชาวลัคนาราศีเมถุนตุลกุมมาด้วยนะคะ ปนปนมานะคะ ตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกหน่าย รู้สึกว่าภาระมันเยอะ รู้สึกว่าความรับผิดชอบมันเยอะ รู้สึกเหนื่อยกับทุกสิ่ง รู้สึกเหนื่อยกับทุกอย่างที่ทำอยู่ รู้สึกว่า ทำไมนะคะ มันถึงมีอะไรเข้ามาให้แบบช็อกช็อกอยู่ตลอดเวลา รู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาให้คุณได้แบบ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ นี่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่คุณรู้สึกแบบ ที่มันเหนื่อยมันสิบคทาขึ้นเนี่ยนะคะ มันเบื่อมันหน่าย มันคิดถึงมันเบื่อมันเหงา มันเป็นแบบ เนี่ยค่ะ ถ้าคุณดูนะคะเนี่ย ในโถแก้วนี้จะมีดอกกุหลาบ มีแก้วน้ำที่ลดยังไงมันก็เข้าไปไม่ได้ เพราะมันมีพลังงานบางอย่างที่คุณบล็อกตัวเองไว้ที่มันเหนื่อย มันท้อ แล้วคุณก็รู้สึกว่า เออ ช่างมันเถอะ ปล่อยปล่อยมันไป อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกอดทนกับทุกสิ่งในตอนนี้ คุณรู้สึกแบบ ฉันต้องการ safe zone ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับฉันน่ะนะคะ มันเป็นพลังงานแบบนี้นะคะสำหรับ ไพ่ที่มันขึ้นในตอนนี้สำหรับพวกคุณนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นหนึ่งคทามา มันเป็นโอกาสเริ่มต้นในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าคุณได้รอคอยความรักอยู่ จะมีคนนำความรักมามอบให้คุณ และมีแนวโน้มคนนั้นจะเป็นคนรักเก่าของคุณด้วย เพราะว่ามันขึ้นทั้งหกถ้วยและหกเหรียญเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พรสวรรค์ในตัวคุณนั้นคืออะไรนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งกองนี้นะคะ ใบแรกนะคะ พรสวรรค์อะไรที่อยู่ในตัวคุณ สามคทา เนี่ยค่ะ The Sun อ่ะ มาดูขอดูพรสวรรค์ในตัวคุณอีก Judgment ค่ะ พรสวรรค์ในตัวคุณเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการพูด การที่จะ พูดให้ผู้คนสนใจ พูดให้ผู้คน เขาเรียกอะไร ขายของเก่งอย่างเงี้ยค่ะ แบบนำเสนออะไรไปก็ตาม เพื่อนสนใจ เพื่อนเชื่อ เพื่อนซื้อตาม นี่คือพรสวรรค์ในตัวคุณเลยนะคะ ไม่ว่าจะพูดอะไรผู้คนจะเชื่อใน คำพูดของคุณ แล้วที่สำคัญคุณเป็นคนที่ มีความสามารถหรือพรสวรรค์ที่อยู่ในตัวคุณอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องของ การใช้จินตนาการงานที่เกี่ยวกับจินตนาการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นศิลปะวาดรูปหรืออะไรก็ตามที่เป็นคอนเทนต์ที่แบบต้องใช้จินตนาการเป็นไอเดียเนี่ยคุณจะนี่คือพรสวรรค์ในตัวคุณด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนที่มี passion ในการใช้ชีวิตตลอดนะคะนี่คือ พรสวรรค์อีกข้อหนึ่งของคุณและพรสวรรค์อีกข้อหนึ่งของคุณเลยคุณเป็นคนที่สามารถ ปรับตัวและเรียนรู้กับทุกสิ่งได้เร็วนะคะอันนี้เป็นพรสวรรค์ที่ ไม่ใช่ว่าใครจะมีนะคะ บางคน หรือใครก็ตามไม่ใช่จะเรียนรู้ได้เร็วหรือปรับตัวได้เร็วนะคะคุณเป็นคนที่ เรียนรู้สิ่งรอบข้างสิ่งรอบตัวเป็นคนสังเกตทุกสิ่งอย่างที่อยู่รอบตัวเป็นอย่างดีนะคะ พรสสรุปเลยแล้วกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งเนี้ยพรสวรรค์ในตัวคุณเลยหนึ่งขายของเก่งพูดอะไรเพื่อนก็ซื้อตามหรือไปทำอะไรก็แบบ ไม่ว่าจะพูดอะไรหรือทำอะไรผู้คนจะเชื่อด้วยเชื่อในสิ่งที่คุณทำนี่คือพรสวรรค์ของตัวคุณในข้อแรกพรสวรรค์ของคุณในข้อที่สองก็คือ งานในเรื่องของจินตนาการไม่ว่าจะเป็นวาดรูปร้องเพลงหรืออะไรก็ตามงานที่ใช้ไอเดียงานที่เกี่ยวกับสื่อทุกสิ่งอย่างคุณจะทำมันได้ดีมากๆนะคะแล้วสิ่ง ที่สามพรสวรรค์ในตัวคุณ คุณเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอแบบ เป็นคนที่สังเกตสิ่งรอบข้างที่ อยู่รอบตัวเป็นอย่างดีนะคะนี่คือพรสวรรค์ ที่อยู่ในตัวคุณสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมรับฟังไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Rainniegypsychannel นะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลขสองกองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอะไรคือพรสวรรค์ในตัวคุณนะคะก่อนอื่นเลยขอขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคำทำนายนี้หวังว่าคลิปคำทำนายนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อยนะคะ และ ที่สำคัญนะคะ ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปของช่องเรา เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อะไรคือพรสวรรค์ในตัวคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยขอชี้แจงว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นไกด์ไลน์อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิต ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลย ยินดีรับฟังทุกความเห็นนะคะ อีกอย่างคลิปของเราเป็น timeless จะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ พลังงานไพ่จะมีอิทธิพล หนึ่งถึงสาม เดือนนับจากวันที่เข้ามาดูนะคะ และก็ ขอเช็คพลังงานหน่อยว่าช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เป็นใครลัคนาราศีไหนกันบ้างนะคะ ใบแรกเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกกองหมายเลขสอง แปดถ้วยอะค่ะ เป็นยังไงคะ ช่วงนี้เบื่อหน่ายอยากออกไปตามฝันตามหาชีวิตที่มันขาดหายไปใช่ไหมคะ The Chariot อยากเดินทางอยากท่องเที่ยวแล้วใช่ไหมคะ มันเบื่อเบื่อหน่ายๆสิ่งรอบตัวใช่ไหมคะ เจ็ดดาบ คนที่เลือกไพ่กองหมายเลขสองกองนี้นะคะ รู้สึกว่าที่ผ่านมาจะถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง หรือถูกขโมยผลงานนะคะ The High Priestess ค่ะ คุณเป็นคนมีเซนส์ มีพลังงานที่คุณสามารถ สื่อ รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนแบบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเชื่อในเซนส์ของตัวเองให้มากๆนะคะ The Magician นะคะ ใบที่ห้าของคุณ ใบที่หก King ถือดาบค่ะ ใบที่เจ็ดค่ะ อัศวินถือเหรียญ คนที่เข้ามาเลือกกองหมายเลขสองกองนี้มีใครกำลังจะเดินทางไปเรียนอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ไปแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ห้าดาบ เนี่ยค่ะ ทุกคนห้าดาบกับเจ็ดดาบตรงกันนี่คือ ไม่ได้ธรรมดานะคะ นี่คือแบบ เขาจัดสรรจริงๆไพ่เนี่ย เดทค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ The Emperor ค่ะ เอาละค่ะ คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองหมายเลขสองนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวลัคนาราศี เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ชาวลัคนาราศี กรกฎมีนพิจิกนะคะ นั่นก็คือ ชาวธาตุน้ำกับชาวธาตุลมนั่นเองนะคะ คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองหมายเลขสองกองนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้พลังงานไพ่ในตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆอยากหันหลังให้กับทุกสิ่งอย่าง อยากออกไปท่องเที่ยว อยากออกไปแบบ เจอสิ่งใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าเหมือนโดนแทงข้างหลังโดนหางแบบเหมือนโดนคนทำอะไรลับหลังพูดลับหลังทำให้ลับหลังเนี่ยคุณรู้สึกเนี่ยมันตรงกันกับห้าดาบคุณรู้สึกว่าคุณถูกทอดทิ้งคุณรู้สึกว่าไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรกับคนรอบข้างหรืออะไรก็ตามนะคะ ในอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วหรือสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะเนี่ย The Chariot มาบอกว่าเนี่ยคุณกำลังใช้ความอดทนกับสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานนะคะชีวิตตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่ใช้คำว่าอดทนอยู่ที่ ในจุดที่แบบ control ชีวิตตัวเองควบคุมให้ได้ในทั้งอารมณ์ทุกสิ่งอย่างนะคะ Chariot มันมาบอกแบบนั้นนะคะแล้วก็ พลังงานไพ่ที่มันขึ้นเด่นชัดกับคุณเลยนะคะคนที่มีอิทธิพลต่อคุณนะคะก็คือคนที่ เหมือนจะเป็นหัวหน้างานหรืออาจจะเป็นถ้าไม่ใช่หัวหน้างานก็จะเป็นแบบ คนที่ มีตำแหน่งที่สูงกว่าคุณเยอะมากๆทำให้มันเกิดสิ่งนี้หรือเขาจะช่วยคุณในจุดนี้ก็ได้นะคะเนี่ย ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ ที่มันทำให้คุณเบื่อหน่ายอยากหันหลังใช้ความอดทนมากๆขอให้คุณเชื่อในเซนส์ของตัวเองเนี่ยทำไมถึงบอกให้เชื่อในเซนส์ของตัวเอง คุณน่ะเป็นคนมีของมีของไม่ใช่ว่าเป็นแบบของไสยศาสตร์อะไรของนั่นก็คือคุณเป็นคนมีความครบในเรื่องของความรู้รูปร่างหน้าตาบุคลิก ความมั่นคงในทุกอย่างแบบคุณเป็นคนมีครบมีของคุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านเนี่ยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเจออยู่อะไรก็ตามนะคะคุณมีเนี่ย The Emperor คนเนี้ยคอย support คอยช่วยอยู่นะแล้วก็ ไม่ว่าอะไรก็ตาม คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ขอแค่เพียงคุณ ระมัดระวังและรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆคุณเก่งมากๆคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนแบบ ใครเห็นก็แบบเออเก่งอะไรอย่างเงี้ยเชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆนะคะช่างมันเถอะอะไรที่มันเกิดมาแล้วเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันพรสวรรค์ในตัวคุณนั่นคืออะไร ใบแรกนะคะ เด็กถือคทา ห้าเหรียญ และ อัศวินถือคทา จุดเด่นของคุณเลยนะคะ หรือพรสวรรค์ในตัวคุณเลยเนี่ย คุณ เป็นคนที่มี อารมณ์ศิลปินในตัวเองสูงมาก คุณเป็นคนที่พรสวรรค์ในตัวคุณมันจะเด่นในเรื่องของ การแสดง การพูด การ เขาเรียกว่าอะไรนะคะทุกคน คุณเป็นคนที่ มี passion ในการทำในการนำเสนองานสิ่งต่างๆ คุณเป็น พรสวรรค์ในตัวคุณอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือ เสน่ห์ที่คุณมีเนี่ยค่ะ The Magician นี่คือพรสวรรค์ที่คุณได้จากจักรวาล คือคุณมีความพร้อมในทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความรู้ รูปร่างหน้าตาการงานการเงินทุกอย่างมันแบบเหมือน support คุณนี่คือพรสวรรค์คุณ คุณนำสิ่งนี้มาใช้ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆนะคะ พรสวรรค์ในตัวคุณเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ มีไอเดีย เวลาประชุมอะไรก็ตาม คุณจะเป็นคนคิดไอเดีย หรือความคิดใหม่ๆอะไรที่ เสนอต่อที่ประชุมได้เป็นอย่างดี คุณมี จินตนาการ คุณเป็นคนที่ มีพลังงานบวกอยู่เยอะมากนะคะ ไม่ว่า คุณจะเจออะไร คุณก็เป็นพลังงานให้กับทุกคน เป็นพลังงานบวกเหมือนเป็นแท่นชาร์จให้กับทุกคน นี่คือพรสวรรค์ในตัวคุณ คุณเป็นคนที่คอย support คนที่อยู่ข้างๆได้อย่างดี ถึงแม้เราจะเหนื่อยขนาดไหน แต่ถ้ามีใครก็ตามที่เข้ามาปรึกษาหรืออะไร คุณสามารถช่วยเหลือแล้วพาเขา หลุดพ้นจากสิ่งที่เขาเจออยู่ เป็นคนที่ให้คำแนะนำคนอื่นได้ดี เป็นคนที่ เป็นคนเขาเรียกอะไร เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือ คุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆ พรสรุปเลยละกัน พรสวรรค์ในตัวคุณคือคุณเป็นคนมีของ ของนั้นมันอยู่ในตัวคุณ คุณจะเอามาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิด คำพูด หรือแม้การกระทำเอง คุณสามารถทำให้คนรอบข้างของคุณน่ะ รู้สึกอิจฉาในตัวคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆคนก็แบบอิจฉาได้เพราะว่า คุณเป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆเรื่องนี่คือพรสวรรค์ในตัวคุณนะคะ นี่แหละ จุดเด่นของคุณเลยเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆนะคะ ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ในความเบื่อหน่ายหรือเหตุการณ์ที่คุณผ่านมาแล้วเป็นกำลังใจให้มากๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Rainnie Gypsy Channel นะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลขสามกองนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรคือพรสวรรค์ในตัวคุณนะคะก่อนอื่นเลยขอขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคำทำนายนี้หวังว่าคลิปคำทำนายนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อยนะคะที่สำคัญขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากผู้ฟังทุกท่านนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปของช่องเรานะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่าพรสวรรค์อะไรที่อยู่ในตัวคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยขอชี้แจงว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นไกด์ไลน์ อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิตนะคะตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลยยินดีรับฟังทุกความเห็นอีกอย่างคลิปของเราเป็น timeless จะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้นะคะพลังงานไพ่จะมีอิทธิพล หนึ่งถึงสาม เดือนนับจากวันที่เข้ามาดูนะคะ เอาละขอเช็คพลังงานกันหน่อยคนที่เข้ามานะคะเป็นชาวลัคนาราศีไหนกันบ้างมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างในตอนนี้อ่ะไปแรกเลย Temperance ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเพราะว่าแปดคทามานะคะแปดคทามาในตำแหน่งที่ดีมากๆสิบดาบเป็นยังไงคะที่ผ่านมานี่คือเหนื่อยกายเหนื่อยใจหนักสุดๆปวดหลัง ปวดบ่าปวดไหล่กันเลยใช่ไหมคะ เด็กถือเหรียญ เด็กถือถ้วย The Chariot ค่ะ เด็กถือดาบ มาทุกเด็กเลย Judgment ค่ะ สำหรับเพื่อนที่เลือกไพ่กองหมายเลขสามนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยอะไรอยู่ก็ตาม การรอคอยของคุณอะมาถึงจุดสิ้นสุดแหละ สามคทานะคะ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะ คุณจะได้รับคำตอบในเร็วๆนี้ หรือได้รับผลในเร็วๆนี้นะคะ และใบสุดท้าย อัศวินถือคทานะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองหมายเลขสามนี้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ธนูเมษ แล้วก็เมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของพวกคุณในตอนนี้สิ่งที่ขึ้นเลยนะคะ คุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณรู้สึกมันเหนื่อย มันแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะจบและการรอคอยของคุณเนี่ยค่ะ Judgment มาบอกว่าการรอคอยของคุณมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ แล้วการรอคอยของคุณข่าวมันมีแนวโน้มไปทางไหน ไปแนวไปในแนวโน้มทางบวกมากๆนะคะ คุณมีโอกาสได้ถ้าในเรื่องของการงานมีโอกาสได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบอกไปแล้วเนาะ ถ้าในเรื่องของความรัก เด็กถือถ้วยเนี่ย ยังไงก็จะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ เขาคนนั้นที่จะเข้ามาเป็นคนที่ มี ความ ทะเยอทะยาน เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะ เป็นคนที่กำลังแบบอยากสร้างเนื้อสร้างตัวให้มันดีกว่านี้ คนที่เข้ามาหาคุณนะนะคะ แล้วก็สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้กับคุณอีกอย่างหนึ่ง คุณทำงานหลายอย่าง มันรู้สึกเหนื่อย มันรู้สึกเครียด คุณพยายามพยายามควบคุม ทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในแนวทางที่คุณอยากให้มันเป็นไป รู้สึกแบบ ต้องใช้ความอดทนในสิ่งนั้นมากๆ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะออก มาในแนว positive มากๆนะคะ จงทำต่อไป ถึงมันจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อย แต่เชื่อเถอะทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ เอาละ เรามาดูกัน พรสวรรค์ในตัวคุณสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขสามนี้คืออะไร ใบแรกค่ะ The Hierophant ค่ะ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม พรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมา คุณเป็นคนที่มีเซนส์แล้วก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยแนะนำคุณเนี่ยคือพรสวรรค์หรือสิ่ง ที่อยู่ในตัวคุณเลยนะ หกเหรียญ และใบสุดท้ายนะคะ คิงถือดาบ พรสวรรค์ในตัวคุณเลยเนี่ย คุณ สามารถ สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสื่อกับ พลังงานอื่นๆได้ เนี่ยคือพรสวรรค์ในตัวคุณ คุณมีแบบ พลังงานที่แบบ เป็นพลังงานบุญพลังงานดีๆนะคะ พรสวรรค์ในตัวคุณ ถ้าคุณสวดมนต์นั่งสมาธิ เพิ่มพลังบุญ เพิ่มพลังงานในตัวคุณเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ สุดยอดคนหนึ่งในเรื่องของ การ นั่งสมาธิหรือ พลังงานในเรื่องของเซนส์เป็นอย่างดี ไม่ว่าคุณจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะมีเซนส์ก่อนเลย นี่คือพรสวรรค์ในตัวคุณอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ พรสวรรค์ในตัวคุณอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่ติดตัวคุณมานะคะ คุณเป็นคนที่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ คุณ จะเป็นคนที่ ทำทุกอย่างนั้นจะต้อง เพอร์เฟกต์ เป็นคนที่ ทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นงาน ความรักแม้กระทั่งการแต่งตัวหรืออะไรก็ตาม คุณจะเป็นคนที่ เพอร์เฟกต์ ในเรื่องของ คำพูด เพอร์เฟกต์ ในเรื่องทุกด้านน่ะ คือถ้าคิงถือดาบคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการใช้คำพูดในเรื่องของแบบ คือถ้าพูดอะไรคนก็เชื่อ เป็น เป็นคนที่เหมือนแบบใช้คำพูด พูดบอกใครสั่งใคร คนนั้นก็เชื่อเหมือนแนะนำอะไรใคร ใครก็เชื่อ เป็นคนที่คำพูดศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนที่เนี่ยคือพรสวรรค์ในตัวคุณ พูดอะไรแล้วมักจะเกิดขึ้นจริง นี่คือพรสวรรค์ในตัวคุณ แล้วคุณน่ะนะคะ ดีอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ข้างคุณ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ เป็นคนที่แบบ ไม่ว่าทำอะไรก็ตาม ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมาคือ หนึ่ง คำพูด สอง เซนส์ สาม คือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง เป็นคนที่มีจินตนาการนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขสามกองนี้ นี่แหละค่ะ คือพรสวรรค์ในตัวคุณนะคะ หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิมากๆนะคะ จะช่วย ให้พรสวรรค์คุณชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ